เข้าดีอยู่ เข้าตลอดนั่นแหละแต่ไม่ได้ลงได้เลง ที่ไหนหรอก
เพราะว่ามันอยู่ไกลกันเนาะ
อยู่ไกล
โอ้ยก็เลยไม่ได้มาหาสักทีนะครับมันไกลกันนะครับผม
ทั้งไกล
โอ้ยไกลหลาย
คนหนึ่งก็อยู่ร้อนคนหนึ่งก็อยู่ภาคทางนี้แล้วไกลกันเนาะ
กาฬสินธุ์เขตกาฬสินธุ์เลยเนาะ โอ้
ตอนนี้สร้างแล้วเหรอบ่จ้าศาลาก็ได้
ก็คือเห็นนี่แหละก็เยอะตะกุดผลผลย่างผลกุด
เออ
นั่นเห็นว่าเห็นว่าท่านได้อำอย่างข้างผล
เดี๋ยว
ค่ะ
ก่อนอื่นผมขอสอบถามก่อนเนาะ มันจริงไหมที่ว่าถูกจนเจ้ามือจ้างหยุดเลยเนี่ยครับผม
ไม่ถึงปานนั้นเลย
ว่า
เขาสุงวดเลย
อ่า
ไม่ถึงปานนั้นเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ แต่ว่าของเราเข้ามาทุกงวดเลยเหรอครับผม
นะเข้าหลงเมื่อกี้78
เต็มเต็มเลย
เต็มเลย
โอ้ส่วนมากจะสองตัวหรือสามตัวครับอาจารย์ครับ
สองตัวสามตัวไม่ขนาดหรอก
อ๋อท่านถนัดแต่สองตัว
เมื่อกี้ได้78ล่างหรอ
ปีนี้หลุดบ้างหรือยังครับปีนี้ปี67เนี่ยครับ
มันก็มีบทไม่เข้านั่นแหละตามนั่นแหละแต่ว่าเข้าแต่เขาว่าอันติดกันก็แล้วแต่ว่าโอ้คือเวอร์แท้นะ
โอ้ โอ้ติดติดกันนี่กี่งวดครับติดติดกันนี่
เป็นสูตร เป็นสูตรคำนวณบ่
ก็สูตรคำนวณนี่นะ
อื
ติดติดกันนี่กี่งวดครับที่ติดติดกัน
ม
ของสามงวดนี่แหละ
สองสามงวดหลุดสองสามงวดหลุดอย่างนี้ใช่ไหมครับอืม ก็คือเป็นสูตรคำนวณนะครับ
เดี๋ยวคำนวณอันนี้ก็คำนวณไว้แล้วมันจะจดเอาอย่างเดียวเลย ไม่ต้องมาคำนวณ
โอ้
ให้นานอีก
อ๋อคือคำนวณไว้รอแล้ว
รอแล้ว
อ่า
เฮ็ดทำไว้เรียบร้อย
ที่มาจนเจ้ามือจ้างหยุดเลยนะครับผม <laughs> โอ้โห
ไม่ประนันดอก
โอ้ เอาอาจารย์
แล้วจะไม่มีที่อยู่
เดี๋ยวจะไม่มีที่อยู่
มาอีกแล้ว
เอาเดี๋ยวให้อาจารย์คำนวณนะครับให้อาจารย์เขียนอาจารย์คำนวณไว้แล้วนะครับ
คำนวณไว้แล้วจนเปลี่ยนไว้แล้ว
แค่คัดลอกไว้เฉยๆเนาะ
คัดลอกเฉยๆ
ครับ นี่ปู่อ้วนริมเปล่านะครับผม
ถือจนได้สร้างศาลาแล้วเนาะค่ะ
อืมครับ ก็คือว่าแอดมินก็ไม่ได้มาเนาะมันไกลเนาะอาจารย์เนาะ
ไกล
ครับผม มันเป็นสูตรคำนวณ
ตัวคำนวณ
ครับ แยกบนเป็นบนล่างเป็นล่างเลยใช่ไหมครับ
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ดูปู่คำนวณก่อนนะคะ
อะไรอ่ะ
อืม ปังปังโลดว่าซั่น ถูกจนได้สร้างศาลาวัดย่างสร้างกุฏินะคะ
อืม เขียนเบอร์โทรให้หน่อยครับอาจารย์ครับ เผื่อ FC จะได้โทรหาเนาะ
ปู่อ้วนริมปาวเนาะค่ะมื้อนี้ก็ตามถึงสีธาตุเนาะค่ะเนาะกดืไลค์กดแชร์นะคะ
อ ม ครับ โอ้เขียนเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ปู่ฝันดีบ่ค่ะงวดนี้
มันบ่มีนี่มันผันดอก มันบ่ได้อันผันก็จำบ่ได้มันผันอยู่ดอกจำบ่ได้
อ๋อฝันอยู่แต่
ครับ
จำบ่ได้
จำบ่ได้ฝันเกี่ยวเลขที่เฮาปล่อยบ่ค่ะ
ฮะ
ฝันเกี่ยวเลขซุมนี้บ่
ฮะมันจำบ่ได้
บัดนี้ มักตัวใดค่ะปู่งวดนี้
หือ มันมีตัวเห็นนี่มักคือกันนั่นล่ะ
อ๋อแต่มันเป็นสูตรแม่นบ่ปู่บ่เกี่ยวกับเลขมักแม่นบ่ค่ะ
ครับ เออเพิ่นสวด บ่
อืม นั่งท่าแต่เช้าพุ่นเนาะค่ะมื้อนี้
<laughs> นั่งขาได้แล้ว
คืออาจารย์ปู่บอกว่าร้อนวิชา
เพื่อนจ้า
เป็นจั่งใด อยากบอกแฮงมันบ่สูตรนี่ปู่
ถ้าตัวเด่นก็คือ6กับ8ล่าง
6กับ8 ล่าง
เออ 6กับ 8
เลขวิ่ง
6 8
วิ่ง6 กับ8ล่าง
เหรอคะ อุ้ยดังเร็วจัง
วิ่งเหรอครับ
เออวิ่ง6กับ8ล่าง
6กับ8
แนวทางจากปูนี่ก็โทรได้นะปูเนาะ
ได้ก็ได้
เพราะว่าปู่จะคำนวณหลังงวดออกต่องวดเลยป่ะจ้ะ
คำนวณ ต่องวดเลย
โอ
หวยออกเฮ็ดปั๊บปั๊บแบบเลย
้
อ
นะ
ค่ะ
ืม
มื้อนี้ก็มีโอกาสมา
มือสองมือปั๊บแบบเลย
สายบุญของเฮาก็ได้ มาร่วมบุญสร้างศาลา มารอบนี้โอ้เป็นกระเบื้องเบิดเนาะปู่เนาะ
กระเบื้องหมด
ค่ะสายบุญมาซอยหลาย
ก็ซอย
สาธุบุญเนาะค่ะกับ
น้ำก็ใส่ได้แล้ว
ใส่ได้บ่
ใส่ <laughs> ได้แล้วน้ำ
ค่ะมื้อนั้นเซียนเตี้ยมาถวายไอ้
ฉันเตรียมสบาย
ไดบ่เพิ่นเอิ้นได
ได้
ครับ
น้ำจ้าน้ำใส่ได้แล้ว
ใส่ได้แล้ว
โอ้ยดีใจนำเนาะค่ะค่าอยู่ดอกมีจอลงไปได้น้ำมาใส่
ได้น้ำใส่เลย
อันนี้ก็สิทนกว่าสู่อันเนาะค่ะเนาะ
ทน
งวดที่แล้วแม่ออกถืกหลายบ่จ้า
ก็ถือกแน่อยู่
เขาถืกตัวใดกันส่วนหลาย
78ต้องหันให้ได้ 78ด้วย
โอ
โอ้78เลยนะครับ
้สองตัวล่างเลย
78สองตัวล่าง
ค่ะ
เขา78ล่างเมื่อกี้นะ
อืม
ก็คือว่าถูกมากี่งวดติดแล้ว 3ละ
เพิ่นมาวัดเพิ่นก็ได้
หาม
3 งวดติดเลย
อืม
ปาด แต่ว่าไปหามปูว่ามักนี่ปูบ่มัก เพราะว่าปูไปตามสูตรเท่านั้น
ตามสูตรตามสูตร
ค่ะถ้าบ่ได้สูตรก็คือบ่มีตัวมักเลย
ยังไม่สมัครเลย
แล้วก็เลขฝันถ้าฝันตรงกันคือได้เลยบ่จ้ะ
คือเป๊ะเลย
อื
บอกมันถึงว่าเขาซักเลยมันเหลือไอ้ที่เขาอยู่อันออกข้างล่างเลย
ม
โอ้ได้ครับ ได้คือกัน
โอ้อากาศก็
บ่แม่น คือ
ร้อนเนาะปู่เนาะ
นั่นแหละ
โอ้ยหางกลับมาบ่เนี่ย
จ้าร้อนแรงแต่ว่าก็
เอาเต็มๆ
ดีอยู่ดอกศาลาแล้วก็พอได้มานั่ง
เพราะว่าเรา 60 โลบ่60กิโล
เขาเลยมานั่งเย็น
พักนั่งอั่นถ้าบ่ได้อยู่เทิงศาลานี่โอ้ยร้อนคักพี่น้อง
ฮ้อนละ
ห้องน้ำเอา
ค่ะมื้อนี้ก็
มันขึ้นก็ว่าวันขึ้นก็ว่าสิเย็นก็ พ่นฝัน
ครับ
ฝนตกบ่ค่ะ
ฝนพ่นฝันนี่
อ๋อ
ตกบ่แห้ง
ฝนตกบ่แห้ง
บ่แห้ง
อยู่ทางบ้านเบิกทรัพย์ตกจนหลังคาเปิดเบิดพุ่นน่ะ
แม่นอยู่ทางแม่นอยู่ขาวๆอันทางหยัง
เอาแล้วเลยบอกเขาเห็นว่าเรื่องฝนตก
อันมะเข็บ
ตกแห้ง
ได้
<laughs> ตกแห้ง
สองสามรอบละค่ะหลังคาเขาเปิด
บอกมันอัดแล้วเลยบอกเขาเห็นว่าเรื่องฝน
ยังครับ
อันนี้ของไอ้อาร์ตใบหนึ่งบ่
อันบ่ค่ะใบเดียวค่ะปู่
อาร์ตเอาใบหนึ่งบ่ หื
ใบเดียวค่ะ
เอาผู้เดียวสิ
จ้าจ้า
เอาผู้เดียวบ่
นี่ได้มัน
ค่ะวันนี้ก็
ทายไว้แล้วก็ เว้าเรื่องฝนก็เลยคือกันนั่นล่ะเนาะ
มีแต่ ปลาเนาะพี่น้องพุ่นน่ะ
กับปลา
เอาเรื่องเอา
ภาษาเด้อค่ะนี่
วันนี้เนี่ยไปฟาดเนี่ยนี่ให้
ปู่ก็อยู่สององค์นะคะ
เอามีหน้ามีเอาสามเลย
รายงานให้ดูนะคะว่าการสร้างไปถึงไหนแล้วนะคะ
ทำไมอาจารย์ไม่ทำสามตัวเลยเหรอครับผม
เตรียมห้องม่อนนะคะปู่
ไม่ถนัดสามตัวไม่ถนัด
โอ
วัดป่านะคะอำเภอศรี
ไม่ค่อย้ถนัด ถ้าจะเอาสามตัวใส่คือเอาหกกับเจ็ดใส่
ราชนะคะ จังหวัดอุดรธานีนะคะวันนี้มา
สามตัวนะหกกับเจ็ดใส่
ถวาย
โอ้
ครับตัวนี้ก่อน
ใส่ข้างหน้า
ใส่ข้างหน้าหกกับเจ็ด
เนาะค่ะวันนี้
โอ
บอกเลยว่าหกกับ
้
ก็จะออกค่ะ
เจ็ดใส่
ครับ
พี่น้องค่ะ
หลักร้อย
แต่ว่าถ้าเกิดแม่นจริงๆก็คือว่ามันแม่นแค่สองตัวใช่ไหมอาจารย์
เพราะคิดว่างวดนี้หลักร้อยก็จะเป็นหกกับเจ็ด
ครับ
มันออกมาแบบนั้นถ้าเอาหกกับเจ็ดก็อาศัยพวกนี้นะถ้าชอบสามตัว
ก็เป็น 695 615ไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่า อย่างนี้แหละ
อืม เอาแคปหน้าจอไว้นะครับ FC ครับ
สามตัวบนบ่มีบ่ปู่
เอา6ใส่
เอาหกกับเจ็ดใส่
เอา6เอา 7ใส่
เอาทำไมไม่ใส่ให้
มันจะเยอะ
มันไม่เยอะหรอกเขาซื้อสามตัว
เขียนเลย
เอาหกใส่ตัวไหนปู่
หกหกหกเก้าห้า
เอา 6 ใส่ข้างหน้า
โอ้ มาแค่
695เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง695
เอง
615 618แล้วก็795 715 718อย่างนี้
โอเค
อย่างนี้
ใช่ไหมครับ
โอ้
นี่แหละอย่างนี้
อ่า
เดี๋ยวสิจับปูไปให้บัดนี้
ให้จัก
ครับเดี๋ยวมันจะหลายตัวก็เลยให้ FC ไปใส่เอาก็ได้
จับไปโลดค่ะมันถือสามตัว
ถือสามตัวไปเลย
อันนี้ชุดสามตัวเอาหกใส่ยังสี่บอก
695
695
695
695
615
615
615เผื่อ FC ชอบเนาะ
6 618
618
618ค่ะชุดสามตัวอันนี้หลัก 6
7 795
795
795
715
715
715
718
71
718
18 ค่ะ
นี่แหละครับ
นั่นแหละถ้าชอบสามตัว
ชุดสามตัวนะคะ
แล้วเส้นออกไหม
สามตัวบนใช่ไหมปู่
สามตัวบน
ค่ะใครที่ชอบเล่นสามตัว ค่ะติดไว้ค่ะบาทที่บาทหรือว่าไปพิจารณาใส่เลขเจ้าของเนาะค่ะเนาะ
เอาดูเลขสามตัวกัน
ค่ะมีชุดสามตัว
จับคู่ให้ก็ได้เนาะปู่เนาะ ครับแคปหน้าจอไว้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมปู่อ้วนนะครับ ถูกจนได้ย้ายวัดนู่นแหละครับผม
เลขออกนี่คือคำนวณเลยได้เลยนะคะ
โอ้
คือจะได้สร้างศาลาแล้วเนาะค่ะปู่
เอาผู้เดียวก็
ครับ
วัดป่านะคะ
พอแล้ว